Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับหัวข้อสั้นๆที่ทางเราอยากจะนำเสนอ ก็คือเกี่ยวกับ Learning Pyramid หรือว่าพีระมิดแห่งการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลของการจดจำหรือว่าการทำสิ่งนั้นได้ดี หรือว่าการเรียนรู้ได้เร็วนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าผู้ฟังสามารถนำไปใช้จดจำนำไปใช้ได้จะเป็นประโยชน์ได้อย่างมากเลย คือพีระมิดแห่งการเรียนรู้ การแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆนะครับ เป็นผลงานวิจัยของ NTL Institute ได้แสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้ในแบบต่างๆ แล้วก็ประสิทธิภาพที่แบ่งออกเป็น 7 ระดับครับ เริ่มจากระดับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ขอบอกก่อนว่าไม่ใช่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงตัวขนาดนั้น แต่เป็นเรื่องของค่าเฉลี่ย ต่อสิ่งที่จดจำได้คือยังไงประมาณว่าอาทิตย์ต่อมาอย่างเงี้ย 5% เราอาจจะจำได้เฉลี่ยประมาณ 5% 7% หรือว่า 8% ประมาณนั้นครับ แล้วแต่บุคคลด้วยว่าเรื่องนั้นแบบเราจดจำในลักษณะไหน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ยอดพีระมิดเลยก็คือ 5% lecture นะครับ ก็คือการเรียนแบบนั่งฟังบรรยาย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็ได้ผลน้อยที่สุด คุ้นไหมครับ เหมือนเราเคยเจอที่ไหนไหม โอเค เราไปต่อกันเลยดีกว่า 10% นะครับ ก็คือ reading ก็คือการอ่านด้วยตัวเอง ก็จะจำเพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่แบบเราอ่านหนังสืออาทิตย์ที่แล้วเรายังจดจำเนื้อหาของหนังสือได้ อะไรประมาณนี้ 20% นะครับ audio visual นะครับ ก็คือการเรียนรู้แบบฟังเสียง ดูรูปภาพ วิดีโอ ทำให้สมองเราได้เห็น คิดตาม และจดจำสิ่งที่เราเรียนได้ดีขึ้นครับ คือเป็นอารมณ์แบบฟังเสียงไปด้วย เห็นภาพไปด้วย เห็นการแก้ เห็นภาพรูปแบบต่างๆ ถ้าโจทย์คณิตก็แก้โจทย์อะไรอย่างนี้ อาจารย์แก้โจทย์ให้ดูบนกระดานอะไรเงี้ย เนี่ยแหละครับ หรือว่าวิดีโอที่เราดูการทำต่างๆ 20% ครับในอาทิตย์ต่อมา ข้อต่อไปครับ 30% ครับ demonstration หรือการเรียนแบบเห็นตัวอย่าง การสาธิตให้ดูของอาจารย์ผู้สอน คือในส่วน audio visual กับ demonstration เนี่ย จะสังเกตว่ายิ่งข้อไหนใกล้กันก็ยิ่งมีความคล้ายกันนะครับ การสาธิตตัวอย่างอาจารย์สาธิตให้ดูอะไรอย่างนี้ ข้อต่อมาจะเป็น 50% คืออยู่แถวๆกลางๆก็คือ discussion group ก็คือการได้ผลมากก็คือให้เราแบบ พูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปัน discuss กัน การเรียนแบบเป็นกลุ่ม ซึ่งดีนะครับการเรียนแบบกลุ่มที่แบบ discuss แต่ว่า เราต้อง discuss กันด้วยอะไร ใช้เหตุผลอะไร ใช้สิ่งไหนเป็นตัวแปรในเรื่องของ การ discuss กัน ซึ่ง ในจุดนี้เรา ข้อที่ควรมีอาจจะเป็นเรื่องของการให้เกียรติแล้วก็ การ รับฟังผู้อื่นอะไรอย่างนี้ ลองไปปรับดูนะครับ 75% ต่อมาก็คือ practice by doing ก็คือ ฝึกโดยการทำ ลงมือปฏิบัติจริงทำให้ผู้เรียนได้เจอปัญหาครับ เข้าใจสิ่งที่ต้องทำ 75% แน่นอนครับ เราแทบจะจดจำได้ เพราะว่ายิ่งเราสมมุติว่าเราทำผิดพลาดอะไรเนี่ย เราก็จะยิ่งจดจำและเรียนรู้กับมันได้ง่ายและเร็วขึ้นเท่านั้นครับ ข้อต่อไปครับ 90% ก็คือ teach other ครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการนำความรู้ที่มา ถ่ายทอด ให้ผู้อื่นครับ ยิ่งเราเป็นผู้สอน สิ่งที่เราได้เรายิ่งได้มากขึ้นนะครับ สอนการบ้านเพื่อนเรายิ่งได้นะครับ สอนงาน สอนภาษา สอนแนวคิด สอนทุกอย่าง คนที่ได้คือเราครับ เพราะว่ายิ่งเราสอนเรายิ่งมาก จดจำสมองยิ่งจดจำง่ายขึ้นครับ ก็คือ 90% นะครับ teach other ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Learning Pyramid ครับ พีระมิดแห่งการเรียนรู้ครับสำหรับ วันนี้ Everyday Think ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ